สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมปาร์ตี้ทันจิโร่นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูในส่วนของกิจกรรมปาร์ตี้ทันจิโร่นะครับ ในกิจกรรมปาร์ตี้ทันจิโร่เนี่ยครับเราก็จะต้องเก็บเหมือนกับเก็บพวกช้อนเงินนะครับ ตอนนี้ผมมี 8,850 นะครับ ช้อนเงินเนี่ยไว้ใช้ทำอะไรครับ ช้อนเงินเนี่ยไว้ใช้แลกของในส่วนของพ่อค้านะครับ อันนี้เป็นของที่จะต้องใช้ช้อนเงินในการแลกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นหัวใจนะครับ หัวใจอันนี้เนี่ยถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เก็บได้นะครับ เราจะมีการจัดอันดับใช่ไหมครับ ตรงนี้กล่องนี้เนี่ยถ้าหากเราเก็บหัวใจได้ตามที่ ระบุไว้นะครับ เราจะได้ของ พวกนี้ครับ ก็คือสูงสุดเนี่ยก็คือ 20,000 หัวใจนะครับ และมีอีกอันนึงครับที่ เป็นกิจกรรมผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ ใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นกิจกรรมอันดับมันเป็นกิจกรรมเหมือนกับ ทำแต้มแล้วก็จะได้ของพวกนี้ครับ จะถามว่าของพวกนี้ดีไหมนะครับ ผมตอบได้เลยว่าดีนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราเก็บแต้มได้ 50,000 หัวใจเนี่ย เราจะได้ บัตรเนี่ยการ์ดปีศาจ SSR เนี่ยเลือกได้นะครับ เราสามารถเลือกได้ทั้ง2ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าหากมีโอกาสที่จะเลือกเนี่ย ผมแนะนำให้เลือกดาบิผมขาวนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยเป็นใบของ การ์ด SSR นะที่เป็นแต่ละฝ่ายจะเป็นฝ่ายเป็นเสียสายนะครับ เป็นสายไฟสายน้ำสายลมนะครับ ก็ผมแนะนำให้เลือก เทนเงินนะครับ เสียงแล้วหรือมุยหรือโทโมยะนะครับ แล้วก็ชิโนบุนะครับ ตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ได้เก่งพอนะครับ ที่จะสามารถจัดทีมได้ครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ เกมนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นแบบไหนนะ ถ้าคุณเล่นแบบต้องการที่จะเอาชนะคนอื่นเนี่ย ก็คือ3ตัวแรกเนี่ย ก็เป็นตัวที่เมตาตอนนี้นะครับ แต่ถ้าหากคุณแบบชอบแบบ เพื่อนๆเนี่ยชอบแบบ ฉันชอบ ตัวละครอ่ะ ก็เลือกตามที่ตัวเองต้องการนะ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยนะครับ ก็คือผมคิดว่าทำให้เรามีความสุขและสนุกไปกับมันนะครับ เรามาดูว่าการที่จะได้พวก หัวใจเนี่ย แล้วก็พวกช้อนเงินเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ มันจะมี3จานให้เราเลือกนะครับ เราก็จะเลือก มันจะมีฟรีนะครับ ถ้าฟรีเนี่ยมัน cooldown 3ชั่วโมง คือ cooldown น้อยสุดนะครับ แต่ว่าถ้าเรารอไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องเสียเพชรเพื่อที่จะ ให้มันเริ่มให้อาหารทันทีนะครับ ก็คือ180เพชรนะครับ แล้วเราจะได้รับ100ช้อนเงินนะครับ แล้วก็50หัวใจนะครับผม ผมคิดว่าอันนี้มันค่อนข้างน้อยนะครับเรามาดูในส่วนอันที่2นะครับ อันนี้คือราเมนนะครับผมราเมนนะ200เพชรเนี่ยก็คือเป็นให้อาหารพวกปาร์ตี้ทันจิโร่นะครับก็จะ cooldown 4ชั่วโมงนะก็มากกว่า อันแรก1ชั่วโมงเท่านั้นครับแต่ว่ากรองไปก็เสียไปประมาณ240เพชรนะครับแต่สิ่งที่ได้รับมานี่ครับก็จะได้รับต้อง300นะครับ300ช้อนเงินนะครับแล้วก็200หัวใจนะครับผม ซึ่งจะถามว่าคุ้มกว่าไหมคุ้มกว่ามากนะครับเพราะว่าคือเราได้300นะครับเราได้เพิ่มมาอีก200แต่ว่าเราเสียเวลาเพิ่มไปแค่1ชั่วโมงนะครับแต่เราต้องเสียเพชร200เพชรนะครับผมว่าเก็บอันเนี้ยคุ้มที่สุดแล้ว เรามาดู อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายเนี่ยได้เยอะสุดนะครับแล้วก็แพงที่สุดนะครับ ก็คือซูชิใช้ 2,000 เพชรนะครับ แล้วก็เป็น cooldown ใน8ชั่วโมงนะครับ2เท่าของอันที่2นะครับแล้วก็เหมือนกับ skip ไป เหมือนกับให้กดอาหารได้ทันทีเนี่ยคือ480เพชรนะครับแล้วก็รับเนี่ย ได้น้อยนะครับถ้าหากเปรียบเทียบกับอันที่2นะครับก็คือ200เพชรได้300ใช่ไหมครับแต่เนี่ยได้แค่ 1,800 เท่านั้นครับ และหัวใจ 1,200 ซึ่งน้อยมากๆนะครับแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมก็จะเลือกตัวเนี้ย ตอนที่ผมอะ นอนนะครับก็คือผมอาจจะเลือกอย่างเช่นผมนอนประมาณสัก3 ทุ่มเนี่ยผมก็กดอันนี้ไป8ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาค่อย มาใช้ในส่วนของ200เพชรนะครับ เราก็ได้เหมือนกับ แต่ผมอาจจะเหมือนกับว่าตั้งเวลาปลุกไว้นะว่าอย่างเช่น4ชั่วโมงปลุก4ชั่วโมงปลุก4ชั่วโมงปลุกเพราะว่าผมไม่อยากให้พลาดกิจกรรมนี้ครับแล้วก็จะประหยัดเพชรตัวเองได้มากที่สุดนะครับก็จริงๆแล้วพวกของรางวัลเนี่ยคือถ้าหากว่าเป็นช้อนเงินน่ะก็คือเพื่อนๆทุกคนน่ะสามารถ เก็บไว้ได้นะครับในการในอีเวนต์ในกิจกรรมหน้านะครับแต่ว่าหัวใจเนี่ยไม่สามารถเก็บได้นะครับก็คือต้องคำนวณดีๆนะครับถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะ ได้รับรางวัลตรงส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆก็รีบเหมือนกับทำคะแนนให้มันได้นะครับ ยิ่งแบบ 50,000 เนี่ยก็ใช้เพชรค่อนข้างเยอะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 60,000 กว่าเพชรได้เลยนะครับกว่าจะถึง 50,000 เนี่ยนะครับ เรามาดูในส่วนของไอเทมที่แลกกันนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำนะครับแนะนำเลยนะครับก็คือในส่วนของใบลีนะครับถ้าหากเพื่อนๆตอนนี้ มี12ดาวใช่ไหมครับบางทีเพื่อนเพื่อนแบบอาจจะแบบมีตัวที่แบบไม่ต้องการแล้วต้องการที่จะอัพตัวใหม่นะครับก็ซื้ออันนี้ไปนะครับแต่ผมก็ว่าถ้าหากรอได้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเหมือนกับเก็บไอเทมรถไฟครับเก็บ tier หนึ่ง tier หนึ่งไป เรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็ซื้อลดราคาน่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามันจำเป็นจริงๆก็ซื้อไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกตาพวกนี้นะครับมันเพิ่มนะครับมันเพิ่มในส่วนของ status ตัวละครแบบถาวรนะครับแล้วก็ทุกตัวด้วยใช่ครับผมแนะนำให้แลกพวกตาพวกนี้ไว้นะครับถ้าหากว่าอาจจะเก็บไว้ รอบนี้อาจจะเก็บไว้10,000แต่ไม่ถึงเนี่ยอาจจะ 5,000 อาจจะเก็บไว้แลกรอบหน้าก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ตาพวกนี้ครับสำคัญมากนะครับเนี่ยผมจะเลือก 30,000 ในการแลกช้อนเงินนะใช้ช้อนเงิน 30,000 ในการแลกไอเทมนี้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้น่าเสียดายมากๆครับมันได้มีร่มนะครับร่มที่มันเพิ่มทักษะต้องผมไม่แน่ใจว่า 33% มั้งไอ้นั้นอ่ะผมคิดว่ามันดีมากๆเลยนะแต่ว่ามันดันไม่มีในให้แลกณตอนนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือ เพื่อนๆอ่ะต้องดูว่าเพื่อนๆขาดอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆขาดพวก ของต่างๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันค่อนข้างแพงนะผมคิดว่าผมไม่แนะนำเลยนะให้เพื่อนๆแลกของพวกนี้นะครับผมแนะนำให้กิจกรรมนะให้เพื่อนๆแลก ใบลีนะครับผมแล้วก็พวกตาต่างๆอย่างพวกนี้นะครับ เพราะว่าทุกอันอื่นอ่ะมันค่อนข้างเปลืองมากๆนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้แบบ ทีมของเพื่อนๆเนี่ย สูงขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยมันก็มีแจกเยอะอยู่แล้วนะครับพวกประสบการณ์ฮีโร่อันเนี้ยมันแพงมากเลยนะ แลกต้อง500ช้อนเงินนะครับได้แค่100เดียวเองนะครับแล้วเนี่ยต้อง 3,000 ช้อนเงินนะครับ ซึ่งเยอะมากๆแล้วอันเนี้ยมันก็ได้มาจากกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งแบบไม่ต้องเสียต้อง 7,000 นะครับเอา 7,000 เนี้ยเก็บไว้นะครับแล้วก็เหมือนกับดองเก็บไว้เรื่อยๆเก็บไอเทมไว้เรื่อยๆนะเพื่อมาแลกพวกตาพวกนี้ ผมว่าคุ้มกว่านะครับคุณเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เหมือนกับ อัพให้มัน3ดาวหรอกแต่ว่าขอให้มีแค่ดาวนึงเนี่ยค่า status ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่เสียหายอะไรนะครับเพราะว่ามันช่วยให้ ID ของเพื่อนๆเนี่ยหนึ่งก็คือค่าพลังลบรวมนะถ้าเพื่อนๆอยากที่จะให้ค่าพลังลบรวมของเพื่อนๆเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ค่าพลังตรงนั้นเนี่ยสูงขึ้นนะครับผม ไอ้พวกเนี้ยแพงมากๆเลยนะมันสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ต้อง ครึ่งหนึ่งของพวกตาที่สูงสุดเลยนะ ผมว่าไม่ควรแลกอะไรพวกเนี้ยมันก็มีกิจกรรมต่างๆที่แจกอยู่แล้วนะครับอันนี้ยิ่งแพงเลยนะ6ดาวเนี่ยก็ 20,000 เนี่ย ผมว่ามันแพงมากๆเลยนะพวกนี้ก็เหมือนกันมันก็มีกิจกรรมต่างๆยิ่งอันเนี้ยมันก็มีเปิด คัมภีร์ม่วงนะครับผมเรียกคัมภีร์ม่วงแล้วกันแค่200ครั้งเนี่ยก็ได้อันนี้อันนึงแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งแบบปีศาจเนี่ยมีแค่2ตัวมันคุ้มที่ไหนแล้วครับถึงแม้ว่าดาบิมันจะโหดแค่ไหนเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เปล่ามันก็เปลืองเกินไปนะครับ อันนี้ปลาเนี่ยก็ไปสามารถที่จะเล่นด่านรถไฟก็มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนเนี้ยมันก็มีกิจกรรมให้เราเล่นเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องจำเป็นต้องเสีย 10,000 ช้อนเงินนะครับในการแลกนะอันนี้ก็ไม่ควรแลกเหมือนกันก็ 20,000 เนี่ยแล้วอันนี้ไม่ต้องแลกเลยครับก็คือต้อง 30,000 เนี่ยมันมีกิจกรรมมากมายนะครับที่ได้อันเนี้ย นะครับอย่างเช่นที่แบบเราปั่นตัวละครให้ได้ระดับ1เนี่ยถ้าคุณทำได้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องควรแลกอะไรนะครับก็คือ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เก็บของเก็บไปเรื่อยๆนะ ถ้าคุณไม่พอ 30,000นะคุณก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณเอาอันเดียวอย่างละอันก็ได้นะครับ ในสำหรับตาเนี่ย ก็เป็นอะไรที่มันควรที่จะดองดองดองไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หมด ตามกิจกรรมนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ผมก็ มาแนะนำการเก็บพวกช้อนเงิน แล้วก็พวกหัวใจแล้วก็ไอเทมที่จำเป็นสำหรับ ID ของคุณนะครับ ของเพื่อนเนี่ยนะครับ ก็ขอเป็น ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ เหมือนกับให้คุณได้รู้ว่า กิจกรรมเนี้ยอะไรที่คุ้มอะไรไม่คุ้มนะครับถ้าหากว่ามีอะไรที่ผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยนะครับ ก็สามารถมาคุยกันได้นะครับ ก็คือผมก็ รับคำติชมนะครับ แล้วก็พยายามจะปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ขอให้ติดตามผมต่อไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่มาติดตามใหม่เนี่ยก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชม วิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ